ตามต่อจ้าเดี๋ยวเราไป ได้กระทงขนมปังมาแล้วนะคะของเด็กๆนะคะน้องมีนาอัญญา กระทงขนมปังนะคะเป็นอาหารปลาด้วย
ไป
<laughs> ไป
ไปไป
เดิน พาเด็กๆมาลอยกระทงพี่น้อง มีประกวดนางนพมาศแต่ว่าน่าจะประกวดเสร็จไปแล้วเนาะ ปลาหมึก ย่างไฟถ่านพี่น้องร้อนๆ ทีนี้เราก็นะคะ กันแบบเรียบง่ายนะคะเพราะว่า เป็นการแสดงไว้อาลัยนะคะ เดินไปนะคะ
เอายัง เอา พุ่งมาเลยยัง
เดี๋ยวรอจุดเทียนจุดเลยไหม จุดเลยไหมอ่ะถือไว้เดี๋ยวจะได้จุดถือถือไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเอา ไฟแช็ก จุดก่อน อ่า
โยนปั้มไปเลยเหรอมีกดจุดจริง
จุดค่ะโยน อ่าจุดเทียนแล้ว
เอา
จุดเทียนแล้วนะคะจะได้ไปลอยเลยนะคะ
หน่อยป๊อปปี้ป๊อปปี้
แล้วก็เอาแล้วก็เอาธูปออกเอาธูปออกมาจุดใส่เทียนนะคะ ดึงธูปออกมาทำ อ่า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ
ออโต้ ออโต้ ยังอายผู้สาว
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้เรามาหาทุกวัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
พี่นากันไว้
งามตรงใดวะกล้องบ่งามคือกัน
อืม
อ๋อ ไม่สวย
อ่าเสร็จไปหนึ่งคน
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่น้องน้องถ่ายผิด
เดี๋ยวรอทีละคนรอทีละคนค่ะ
หนูดับแล้ว
รอแป๊บหนึ่งทำทีละคน โอ้ยพี่น้องนะคะ ยังกับยังกับลูกแฝด อ่าน้องมินาอัญญานะคะอันนี้ไฟระวัง
ไม่งามมากว่ะ
หัว
เนี่ยมึง
เอาของหนู อัน อัน
อิงอะ
อีกแล้ว
ไปทางนี้ ออโต้มันเข้าเฟรม
ถ่ายให้หน่อย เฟิร์นถ่ายให้หน่อยอ่าอัญญาหันมาเร็ว อัญญาหันมา
หนึ่งสองพี่นาไป
อัญญาหันหน้าไปทางโน้นก่อนลูก ออโต้มา
มา
ยืนก่อนยืนก่อน
เดี๋ยว
มาเร็วๆ โอ้ลีลาจังค่ะ
ทำ